สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับ ผมชื่ออาจารย์บุญธรรมชูชาติ อยู่ในคริสตจักรป่าแดงดูแลคริสตจักรป่าแดง ผมอยู่ในสังกัด สภาคริสตจักร ภาคที่16ครับ ก็ ผมก็เป็น คนที่ทำงานในพื้นที่นี้ ก็นานมาละ สมัยก่อนเนี่ยบอกว่าพี่น้องในพื้นที่นี้ยังไม่มีคริสเตียน มีแต่พวก ก็เลี้ยงผี ที่นี่การประกาศ นี่เราจะต้องมีเป้าหมาย ที่นี่หัวข้อที่ผมอยากจะมาพูดถึงเนี่ยพูดถึงคริสเตียนที่มีสง่าราศี ที่นี่ในพระคัมภีร์1 เปโตรบทที่5ข้อ6ถึง8เนี่ยมาพูดถึงว่าการทำงานเราจะต้องเป็นคนที่เขาว่าเขาเอาใจใส่ และเราจะต้องชี้แนะตัวเองเราจะต้องไปทำเป้าหมายที่เราก็คิดไว้กับเรื่องของ พระเยซูคริสต์เพราะพี่น้องที่ไม่รู้จักพระเจ้า ส่วนมากเขา ก็พวกเขาไปตาม วาระของเขาแล้วก็ เป้าหมายที่พวกเขาทำเขาคิดว่าเอ๊ะ ทุกศาสนาเนี่ยสอนเราเป็นคนดีที่นี่หมายความว่าเขาคุยกันว่า เราก็ จะได้ รู้จักกับพระเจ้ายังไงที่นี่ถ้าคนไม่มีใครชี้แนะเราก็ไม่มีใครรู้ที่นี่พวกผมก็ประกาศ ก็ผมก็ประกาศมาพื้นที่ตัวนี้ตั้งแต่1981ก็เพื่อนผม ก็อาจารย์สมบัติ2 คนที่นี่เวลาประกาศแล้วก็3 ปีต่อมาก็มี สมาชิกเกิดขึ้น16 คน แล้วก็เราก็ประกาศไปเรื่อยๆ แล้วก็ หมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆเคียงที่นี่บอกว่าก็โบสถ์เขาเกิดขึ้น สมาชิกก็เกิดขึ้นที่เราก็เห็นว่าเอ๊ะ เราประกาศเขาได้ผลแต่ไม่ใช่ทุกคน แล้วก็คนที่ยังมีเยอะ เพราะว่า พื้นที่ที่เราจะต้องไปประกาศน่ะบอกว่าจะต้องเดิน ไปแล้วก็ต้องไปพูดให้เข้าใจกัน แต่ในขณะเดียวกันที่ผมเล่าให้ฟังที่บอกว่าถ้าเรา ไม่ได้ มีเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีสง่าราศีก็ไม่มีใครที่จะเชื่อเราและไม่ได้มีใครเชื่อของพระเจ้าเรา เนี่ยเวลาเราพูดถึง ศาสนาทุกศาสนาสารปคนดีเนี่ย ก็หลายคนก็พูดแต่พูดผมว่าทุกศาสนาไม่ได้สอนให้เราไปถือพระเจ้าพระเยซูคริสต์เพราะพระคัมภีร์แนะเราตลอดเลยว่า พระเยซูคริสต์ มาไถ่บาปเรา แล้วพระเยซูคริสต์นี่แหละที่เขาแนะนำเราที่เราจะต้องไปอยู่กับพระเจ้าได้ แต่ พระเยซูคริสต์เขาแนะอีกเรื่องใหญ่ๆมีหัวข้อที่ โยฮันบทที่14ข้อ1 2 3เราจะต้องไปเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน เราจะต้องกลับมารับพวกท่านอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราอยู่ที่ไหนพวกท่านจะอยู่ที่นู่นในตัวนี้เนี่ยเราไปประกาศแล้วก็ได้ผล แล้วก็พี่น้องหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะจริงๆเนาะ ถ้าสมมติว่าถ้าเรานับถือศาสนาอื่นๆเนี่ยคิดว่า ก็จะไม่ได้ไปสว่างแต่ตอนนี้เรารู้แล้ว ทีนี้เราก็คุยกับลูกๆหลานๆแล้วก็ คนที่เข้ามาเป็นสมาชิกกับพวกผมนะพวกผมว่าเอ๊ะ เชื่อจริงหรือเปล่าถ้าเชื่อจริง อ่านพระคัมภีร์ให้เยอะๆ แต่ละวันแต่ละวันแบบว่าเขาเท่าที่มีเวลา เขาอ่านเวลาไปทำงานกลับมาเขาอ่านผมก็พูดอย่างนี้แหละทีนี้เขาแนะนำกันแต่ เวลาเราคุยไปแล้วพูดไปไปประกาศไปแล้วเนี่ย พี่น้องหลายคนลูกหลานเขาเราหลายคนเขาทานตัง ที่นี้แบบว่าคริสตจักรก็ขยายเพิ่มขึ้น ในเขต Phetchaburi ของเราเนี่ยมีอยู่3หมู่บ้าน หมู่บ้านเป่าลือบางกลอยป่าเดนและสมาชิก ก็เวลาไปประกาศก็เพิ่มคือตอนนี้สมาชิกมีถึง500กว่าคน แต่เขาบอกเขามี 4-5 โบสถ์เกิดขึ้นเหมือนกันโบสถ์เล็กๆแต่ เราก็ให้โบสถ์แต่ละโบสถ์เนี่ยเขาดูแล แล้วก็ว่าช่วยกัน ก็มีความสุขคนที่มารู้จักพระเจ้าเนี่ยมีความสุขเยอะครับ แล้วก็ ความคิดก็รู้สึกว่ามันจะเข้ากับสังคมให้มากขึ้นดีขึ้น แล้วก็ งานที่พวกแกจะทำไปเนี่ยจะทำยังไงดีเราจะโตขึ้นเนี่ยโตขึ้นแต่ ร่างกายไม่ได้เราจะต้องเอาจิตวิญญาณโตขึ้นไปด้วยเพราะพระเยซูคริสต์เป็นเส้นทางให้เรา ก็ที่นี้บอกว่างานที่เราทำไป เดินไปคุยไปแล้วก็เราก็พูดถึงเรื่องการประกาศตลอดใช่ไหมล่ะครับ ผมเห็นว่า ลูกหลานที่เขาโตขึ้นมา ด้านหลังนะพวกแกครับ มีทฤษฎีเยอะกว่าพวกผม พวกผมนั้นไม่มีทฤษฎีมีแต่ปฏิบัติ เวลาเดินไปเราก็พูดเพราะว่า ในความคิดเขาเราเนี่ยเราพูดอย่างนี้ดีนะเราก็คิดไปเราก็พูดไป แต่เรื่องทฤษฎีเขามีเสียน้อยมากกว่าพวกผม และอย่างนึงเราไม่ได้ไปเรียนใน โรงเรียนพระคริสตธรรมดีๆเพราะเราก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองด้วย ทีนี้ เวลาไป อบรม นะที่ต่างๆเราก็กลับมาสอน ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆระดับไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ เราก็เปิด โอกาสให้ มีคนที่มาเยี่ยมพวกเราเนี่ยมาช่วยสอน พระคัมภีร์เป็นกลุ่มๆกัน มีทางอนุชนมีทางคณะสตรีเนี่ยช่วยกันทำเพราะว่าเรามี ใจที่แบบว่าจะประกาศ บางครั้งการประกาศเนี่ยแบบว่าไม่ใช่ว่าง่ายเหมือนกันเนาะยากเหมือนกันเพราะว่าบางคนเนี่ย ต่อต้านเยอะ และโดยเฉพาะ พี่น้องบางคนน่ะ พวกแกคิดว่าเมื่อกับว่าเรามาทำให้พวกแกในสะสมแล้วก็ให้เขาแตกแยกกันเพราะพวกแกไม่เข้าใจ ทีนี้ผมก็ เล่าให้ฟังไม่ใช่อย่างนี้นะเพราะว่าเราเวลาเรารู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วเราต้องใจรักเราจะต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนกับเรารักตัวเองผมก็เล่าให้ฟังก็เวลาเข้าโบสถ์ก็สนุกครับตอนนี้เข้าโบสถ์ในโบสถ์ของเราเนี่ยมีเด็ก อนุบาลแล้วก็เด็กอนุชนก็มีเป็นกลุ่มๆกัน เข้าไปก็สนุกแล้วก็คนเข้าโบสถ์ประมาณแต่100 กว่าถึง200เหมือนกัน แต่ละครั้งเนี่ยโบสถ์มันจะ เล็กเราเยอะ คิดในใจ มองเห็นด้วยเพราะว่าอนาคตเราคิดว่าเราจะต้องสร้างโบสถ์ใหม่เพราะว่าโบสถ์ของเราเราสร้างมา30 ปีได้แล้วล่ะ ประมาณนี้แหละทีนี้ถ้าสมาชิกเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้สร้างโบสถ์ใหญ่ ก็โบสถ์มันจะแค่คืออย่างนี้ทีนี้บางครั้งพวกผมคุยกันนะ เราจะทำยังไงดีเพราะอาจารย์เปาโลสอนพวกเราว่าเราจะต้อง มุ่งหน้าไปข้างหน้าเราไม่ได้อยู่นิ่ง เนี่ยที่เรียกว่า สง่าราศีที่อยู่กับเราเนี่ย เราก็ได้ มีคนมา ชมเรา ก็บอกว่าดีมากแต่เราก็คิดในใจว่าถ้าเราไป ชมเชยพระเยซูคริสต์ดีกว่าสรรเสริญพระเจ้าดีกว่าพระเยซูคริสต์แหละเขา แนะให้พวกเรามีเส้นทางที่เราจะต้อง มุ่งไปข้างหน้าครับผมคิดอย่างนี้ก็วันนี้ผมก็ดีใจที่ พวกน้องๆอาจารย์ที่เข้ามา ชมพวกเราให้เข้ามาพูดคุยกับเรื่องพระเจ้า แล้วก็ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเรา ประกาศอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ไปไกลๆก็หมายความว่าเราทานได้อยู่แต่ถ้าเราได้ไปไกลเราไปประกาศไกลขึ้นก็อาจจะดีเพราะว่ามีคนใน ประเทศไทยของเราเนี่ยรู้สึกว่าได้ยินที่สถิติว่า65ถึง67 ล้านคน แต่บอกว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาเยอะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนนับถือศาสนาคริสต์แค่ยังไม่ถึง1 ล้านคนนะทีนี้ ผู้ผมคิดว่าเอ๊ะ ในพี่น้องกริยาชาวเขาของเราเนี่ยเราประกาศเท่าที่จะทำได้ แต่ มองดูแล้วตอนนี้เนี่ย ก็ทุกที่จะมีบทบาททุก สมาชิกเรามีบทบาทช่วยกับประกาศ อย่างน้อยๆประกาศในครอบครัว ก็ แบบว่าเวลาไปเยี่ยมเยียนในครอบครัวเราก็แนะนำว่า ช่วยอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังลูกๆนะแล้วก็ให้ลูกๆนะเข้ามาที่โบสถ์นะเนี่ยเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็แนะนำว่าถ้าเราจะไปสวรรค์ได้ยังไงกลับไปที่ ยอห์นบทที่14ข้อ1 2 3ในตรงนี้แหละ เราก็แนะมามากกับลูกๆหลานๆของเรา ที่อย่างนี้บอกว่า ต่อไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดในใจว่าถ้าเรามีโอกาสเราจะได้ประกาศเราจะได้ ให้มีความรู้กับลูกหลานอย่างนี้นะครับเราก็จะดีใจตอนนี้เราขอบคุณอาจารย์ที่ ก็เชิญให้ผมมา ช่วยพูดกับเรื่องพระเจ้าผมคิดในใจว่าเราดีใจมากที่สุดในชีวิตของเราตอนนี้เมื่อก่อนนี้ไม่เคยคุยกับเรื่องอย่างนี้นะตอนนี้เราได้คุยอย่างนี้ผมคิดว่า พระเจ้าจะอวยพรอาจารย์แล้วก็พี่น้องที่เขาคิดกับเรื่องนี้ขึ้นมานะพระเจ้าจะอวยพรเยอะๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ